สามีภรรยาทำบันทึกข้อตกลงให้คำสัญญาว่าสามีจะไม่ทำร้ายร่างกายภรรยาและลูกรวมทั้งบุคคลในครอบครัว หากทำผิดสัญญา สามีจะยอมจดทะเบียนหย่าและสละทรัพย์สิน ยกทรัพย์สินทั้งหมดให้ภรรยา บันทึกข้อตกลงฉบับนี้จะใช้บังคับได้ตามกฎหมายหรือไม่ ตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1303 ปี 2568 ศาลเห็นว่าเจตนาในการทำบันทึกข้อตกลงดังกล่าว มุ่งเน้นในเรื่องความประพฤติของสามีเป็นสำคัญ ว่าสามีจะไม่ทำร้ายร่างกายภรรยาและบุคคลในครอบครัว อีกทั้งจะเป็นผู้นำครอบครัวที่ดี จะไม่กระทำการใดๆ ให้ภรรยาและบุคคลในครอบครัวได้รับความเสียหาย โดยมีเงื่อนไขบังคับ หากสามีฝ่าฝืนกระทำผิดข้อตกลง สามียินยอมหย่าขาดจากภรรยา และสละทรัพย์สินทั้งหมดให้เป็นทรัพย์สินของภรรยา จึงเป็นสัญญาอันมีลักษณะเป็นทัณฑ์บนในเรื่องของความประพฤติของสามี ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1516 อนุ 8 เมื่อบันทึกข้อตกลงฉบับนี้ไม่เป็นการฝ่าฝืนศีลธรรมอันดี หรือจำกัดสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล ไม่มีวัตถุประสงค์ต้องห้ามตามกฎหมาย บันทึกข้อตกลงย่อมใช้บังคับได้ ดังนั้นการที่สามีผิดสัญญาทำร้ายร่างกายภรรยาและลูก ภรรยาจึงนำบันทึกข้อตกลงมาฟ้องหย่าและขอให้สามีโอนที่ดินทรัพย์สินทั้งหมดให้กับภรรยาได้ค่ะ ปัญหาตามกรณีนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริง และเป็นคดีที่ได้มีการสู้กันมาถึง3ศาลจนถึงศาลชั้นที่สุดในศาลฎีกา อยากให้ทนายทำคลิปกฎหมายเรื่องอะไร หรือมีความสนใจเรื่องข้อกฎหมาย สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับทนายได้ค่ะ สุดท้ายทนายขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ช่วยกดไลค์กดติดตามทนายแคทค่ะ